ทุกท่านครับ รู้ทันมิจ EP ที่ 161 ลุ้นหวยจบที่บัญชีม้า จากการที่ทุกท่านครับชอบเสี่ยงโชค ชอบลุ้น แต่อยู่ดีๆ มิจฉาชีพเลือกใช้การจ่ายเงินให้ท่าน เป็นเงินที่ผิดกฎหมาย เป็นเงินที่ฟอกเงินมา เป็นเงินที่หลอกคนอื่นเข้ามา แล้วเอามาจ่ายให้ท่าน ท่านได้รับเงินท่านดีใจไม่กี่วัน สุดท้ายแล้วท่านโดนอายัดบัญชี เพราะระบบมองว่าท่านคือบัญชีที่รับเงินฟอกออกมา ตรงนี้ท่านต้องเสียเวลาในการไปยืนยันตัวตน ท่านต้องเสียเวลาในการไปการปลดล็อกบัญชี เพราะท่านอาจจะถอนเงินออกมาเลยไม่ได้ ผมมีไลน์ของตำรวจไซเบอร์ที่จะให้ทุกท่านสามารถติดต่อได้ แต่ท่านต้องระวัง ผมไม่รู้ว่ามิจฉาชีพจะตัดคลิปนี้ไปแล้วเอาไลน์อื่นมาแปะหรือเปล่า ทุกท่านต้องระวัง ต้องเป็นตำรวจไซเบอร์เท่านั้นนะครับ แล้วถ้าแอดไปแล้วเขาบอกว่าให้โอนเงินไปตรวจสอบเนี่ย ให้รู้เลยว่าเจอมิจฉาชีพนะครับ ตำรวจไซเบอร์ทำไลน์นี้ครับ ผมจะเปิดให้ทุกท่านดูในเวลา 5 วินาที เพื่อให้ท่านสามารถแอดไปได้ หรือแคปหน้าจอไปได้นะครับ หรือใครดูไม่ทันมาดูคลิปย้อนหลังได้ ก็คือไลน์ตัวนี้นะครับ QR code ตัวนี้นะครับ เป็นไลน์นี้นะครับ PCT Gay Hot แคปไปได้ หรือมาดูย้อนหลังคลิปสั้นของผม สอบถามได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งของทุกวัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ใครให้ท่านโอนเงินท่านเจอไลน์มิจฉาชีพแล้วล่ะนะครับ สอบถามความคืบหน้า สอบถามการปฏิบัติ สอบถามข้อมูลว่าจะปลดล็อกได้อย่างไร สอบถามไลน์นี้ได้เลย ตำรวจไซเบอร์ทำบริการนี้ขึ้นมานะครับ แล้วได้ไม่ได้กลับมาบอกผมด้วย ผมจะได้ feedback กลับไปที่ตำรวจไซเบอร์ว่า คนเข้าไปติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูคลิปย้อนหลังแล้วได้ลองติดต่อไปแล้วกลับมาบอกผมด้วยนะ ผมจะได้เป็นกระบอกเสียงให้เป็นคนหนึ่งที่ไปช่วย feedback ให้นะครับ ก็